มาครับ มาดูสาวถ้ำเวอร์ชั่นสองนะครับ มาพร้อมกับทุนหนึ่งร้อยนะครับ สามารถปั้นได้กำไร ห้าพันเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ทุนน้อยก็ทำได้ก็รวยได้เช่นกันนะครับ เป็นยังไงนะครับ กับสาวถ้ำไปดูในคลิปได้เลยครับผม เอาละครับ มากับทุนหนึ่งร้อยนะครับ กับแอดบูมเหมือนเดิมนะครับ กับสาวถ้ำอีกเช่นเคยนะครับ แต่เป็นเวอร์ชั่นทุนหนึ่งร้อยนะครับ เริ่มมาซื้อ future ก่อนเลยนะครับ ซื้อ future มาเลยนะครับหนึ่งร้อยมาดูกันว่าจะมาที่เท่าไหร่นะครับ มา เฮ้ยเจ็ดรอบแล้วนะครับ ก่อนที่แอดจะปั่นนะครับ ว่าทุนร้อยตอนนี้แอดหมดแล้วนะครับ หมดไปกับการซื้อ future นะครับผม เพราะว่าจะทำให้ดูว่ามันซื้อแล้วมันคุ้มมันได้นะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อแล้วมันเสียเงินทิ้งนะครับผม มา ขึ้นมาอะไรสิบสี่บาทจากหนึ่งร้อยนะครับผม เฮ้ย รางวัลรวมเท่าไหร่อ่ะ ได้หนึ่งร้อยเสียหนึ่งร้อยได้กลับมาสิบสี่บาท เฮ้ย ไม่เป็นไรครับผม ปั่นไปครับกดมือไปก่อนนะครับ ซื้อ future ไม่คุ้มนะครับสักครู่นะครับ แต่ว่าให้ดูกันก่อนว่าได้คุ้มแน่นอน ถ้าไม่แตกใน scatter มันจะแตกในรางวัลนอกนะครับผม ปั๊บ ปั๊บยังครับยังไม่มานะครับ ก่อนที่จะซื้อคิดดีๆก่อนนะครับ ว่ามีหนึ่งร้อยถ้าซื้อไปหมดแน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้ามากับผมมาหนึ่งร้อย ผมจัดให้อีกหนึ่งร้อยนะเป็นสองร้อยซื้อ scatter ได้รอบหนึ่งแล้วก็ยังมีเหลืออีกหนึ่งร้อยให้นะเออ สามสิบห้าบาทครับ ปั่นไปเลยยังยังแบบไม่ขาดทุนนะ นะครับ ยังได้อยู่นะครับผม ขาดทุนแค่รอบที่ซื้อ future ไปนะครับ ตอนแรกนะครับผม ปั๊บ มา เฮ้ย ยังไม่มานะครับ แต่ว่าเรามานอกได้อยู่ ยังดีดรัวอยู่นะครับผม ไปครับยังได้หลายรอบอยู่ยี่สิบก็ยังดีครับสี่สิบมาครับ เอาคืน ขอ scatter เอ้ย มาจริงว่ะ เรียบร้อยครับ scatter รอบนี้ขอเอา ทุนคืนสักหน่อยนะครับผม ไปครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นที่เว็บตรงนะครับ ถ้าไม่ใช่เว็บตรงไม่เล่นให้ดู อย่างที่เคยบอกไว้กับทุกคลิป เฮ้ย นี่ไง มาแล้ว เริ่มมาแล้วนะครับสามร้อยแปดสิบเก้า นะครับ เป็นที่เว็บนะครับ อยู่ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ อยู่ที่ลิงก์ใต้คลิป นะครับ มากับผมนะครับ ให้อีกหนึ่งร้อย เป็นหนึ่งร้อยนะครับผม เป็นสองร้อยกันเลยทันทีเดียว มาหนึ่งร้อยได้สองร้อยเรามารวมสามห้าสอง สุดจัดนะครับ ไป เอาอีก ขอ bet เริ่มต้น แปดบาท ไปครับ ปั่นไป เผื่อติด scatter มาจะได้แบบเพิ่มมูลค่ารางวัลอัตราการชนะสักหน่อยนะครับผม ปั่นไปเรื่อยครับ เหมือนกับเป็นผู้เล่นปกติครับ ไม่ต้องใช้สูตรใดๆครับ ปั่นให้ดูว่า เราควรปั่นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ปรับปรับแตกสี่เหลือแปด ปรับขึ้นไปอีกหน่อยแล้วกันสักยี่สิบ มาครับถ้าได้ scatter นี่แบบคือหลายพัน บอกเลย นะครับ เท่าไหร่เท่าไหร่ยังไม่มานะครับในรอบนี้นะเออ หลายคนถามหาเครดิตนะครับผมว่าได้จริงหรือเปล่าได้จริงครับบอกว่ามาจากแอดบูม ให้ไปเลยหนึ่งร้อยฟรีเฮ้ย scatter เข้า เฮ้ย ปรับยี่สิบบาทมาครับคุ้มแน่นอนครับทุนมาหนึ่งร้อยตอนนี้ก็เลยหนึ่งร้อยนะ ไปครับผม ปั้งสองหกเฮ้ยสี่ร้อยสามสิบ มาแล้วครับเก้าสิบหกพันหนึ่งพันเก้า พันเก้าครับในแปดรอบ เอ้ย อยู่นี้ตั้งเจ็ดรอบเลยนะ มาแค่ร้อยเดียวเอง นะครับขอให้ใจเย็นนะครับการปั่นแบบใจเย็นเท่านั้นนะครับที่จะ ถ้าหมดรอบนี้ขอไปเลยดีกว่าคุ้มแน่นอนมาร้อยเดียวเดี๋ยวกูปั่นเดี๋ยวกูหมดแน่นอนมาดึงคืนนะครับ อันตรายนะครับผม เฮ้ย เหลือสิบสองรอบกับสามพันขอหมื่น ขอหมื่นเลย ถึงไหมไม่รู้ มาครับยี่สิบสองคูณยี่สิบสี่สิบรอบครับ ห้าพันหก ห้าพันหกครับรางวัลรวมสองพันห้า อีกเก้ารอบ เจ็ดเฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะ ว่ามึงจะไม่ให้กูไอ้ห้าพันเจ็ดให้เกลือวะอ้าว ไม่ไหลไปเหรอหมดเลย หมดดีอย่างงี้ เฮ้ย เอ้า หมดแล้วนะครับ ก็ฝาก ไว้ในลิงก์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับผมหนึ่งร้อยฟรีหนึ่งร้อยจากแอดบูมครับผม